ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ดาวมฤตยูนะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของพวกเราชาวเมษนะคะ ส่งผลโชคลาภมาจากมฤตยูในด้านใดบ้างนะ รวมทั้งการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ มาอัปเดตกันนะคะ ผู้ที่เกิด สิบสาม เมษายนถึง สิบหก พฤษภาคมฟังคลิปนี้ได้นะคะ รวมทั้งผู้ที่ลัคนาราศีเมษนะคะ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ มีแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับพวกเราชาวเมษให้ฟังกันเรื่อยๆนะคะสำหรับดวงดาวนะคะ ในช่วงครึ่งแรกกรกฎาคมนะคะ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมดาวมฤตยูนะคะ ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของพวกเรานะคะ การที่ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนการเงินนะ ถ้าเรามองในอีกแง่มุมหนึ่งนะคะ เรื่องของโชคลาภทางการเงินนะ จะมาจากทางใดบ้างนะคะ มฤตยูนะคะ เป็นตัวแทนเรื่องของอ่าไฮเทคเทคโนโลยีนะคะ เรื่องของความแปลกใหม่นะ เรื่องของอะไรที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันนะคะก็ส่งผลมาเป็นเรื่องการเงิน ดังนั้นนะคะ ใครที่ทำกิจการงานธุรกรรมธุรกิจนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยีถือว่าณช่วงเวลาที่ดาวมฤตยูนะคะ มาสถิตอยู่ในเรือนการเงินนะคะ เล็งไปที่ภพมรณะนะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องไฮเทคเทคโนโลยี เรื่องของมรดกตกทอดนะคะ เรื่องของการต่างประเทศทางไกล นอกจากนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินนะ จากรวยไปจน จากจนไปรวยก็ได้นะ เรียกว่าเป็นไปได้ทั้งสองแบบนะคะ การที่ดาวมฤตยูนะคะ มาสถิตอยู่ตรงนี้นะ เป็นการอยู่แบบชั่วคราวนะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะคะ ดังนั้นเนี่ยกระตุ้นเรื่องโชคลาภก็ได้ กระตุ้นเรื่องเงินเข้าก็ได้ ในขณะเดียวกันนะคะ อาจจะกระตุ้นในช่วงเวลาดังกล่าวทำให้ชาวเมษเนี่ยมีเรื่องของการใช้เงินนะ อาจเป็นการลงทุนนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการ จับจ่ายใช้สอยนะคะ เรื่องของการมีภาระต่างๆในช่วงเวลานี้นะ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ รวมถึงเรื่องของการได้เงินก็ได้เช่นเดียวกันนะ บางคนมีโชคลาภมรดกแบบก้อนใหญ่เข้ามานะคะ เรื่องของการขายสินทรัพย์ขนาดใหญ่นะ ช่วงเวลานี้ก็อาจจะทำให้สถานะทางการเงินนะ เปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันนะคะ การได้รับเงินก้อนใหญ่จากทางไกลต่างประเทศนะ การได้รับเงินที่เกี่ยวข้องกับมรดกสินทรัพย์ความเป็นความตายนะคะ บางท่านนะได้เงินจากการจบลงนะคะ ความเสียหายนะคะ ถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เข้ามาอาจจะเป็นในรูปลักษณะนะ คล้ายๆแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะโชคลาภจากดาวมฤตยูนะคะ ในส่วนที่เกี่ยวกับการเงินของชาวเมษนะ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้แบบปุบปับฉับพลันนะคะ สำหรับดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานของชาวเมษนะคะ เป็นดาวเสาร์นะคะ ณ ปัจจุบันยังคงเป็นเกษตรนะ อยู่ในเรือนการงานเลยนะ ดังนั้นในส่วนหนึ่งนะคะ การงานนะมีลักษณะมั่นคงนะ แต่ก็ต้องแบกรับนะคะ รวมทั้งเรื่องของการงานที่เหนื่อยที่ยากนะคะ ก็ถือว่าเป็นการงานที่มั่นคงนะ แต่มันก็ต้องแลกกับเรื่องของความเครียด ความแบกรับ ความเสี่ยงต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ ณ จังหวะนี้ดาวพฤหัสนะคะ ตกวินาศนะ สำหรับชาวเมษแล้วเนี่ยดาวพฤหัสเป็นตัวแทนเรื่องของสุภะและวินาศนะคะ สุภะเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องของความเจริญก้าวหน้า เรื่องของทางไกลต่างประเทศนะเมื่อเป็นเกษตรนะคะถือว่ามักมีเรื่องของปัญหานะเกี่ยวข้องกับผู้บังคับบัญชานะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องเจ้านายนะเรื่องความไม่โอเคในเรื่องนโยบายต่างๆที่ออกมาใหม่นะทำให้เรารู้สึกกดดันในการทำงานก็ได้นะคะนอกจากนี้การงานในเชิงขยับขยายการต่อยอดสำหรับคนทำกิจการส่วนตัวนะถือว่าช่วงนี้นะคะ เหมาะกับการประคับประคองตัวนะเหมาะกับการพัฒนาของเก่านะคะเอาตามงบประมาณที่มีดีกว่าเรื่องของการมุ่งไปในเรื่องของการขยายการต่อยอดอะไรเงี้ยนะอาจจะมีปัญหาในเรื่องเหล่านี้นะคะจนถึงประมาณเดือนมีนาคมปีหน้านะค่อยมาคิดกันใหม่นะคะ แต่ส่งผลดีกับงานบางประเภทนะคะงานที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเยอะนะงานแบบด่วนแบบฉุกเฉินนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะงานที่ต้องเดินทางบ่อยอยู่ห่างไกลจากครอบครัวคนที่เรารักนะเรียกว่าเจอกันเป็นช่วงๆนะคะถือว่าเนี่ยช่วงเวลานี้ยังสามารถทำได้ดีอยู่นะคะการงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาค้นคว้าวิจัยนะคะการที่จะต้องโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้พบปะเจอผู้คนเรียกว่าทำงานอยู่ในแอเรียส่วนตัวนะคะที่เฉพาะเจาะจงก็ถือว่างานเหล่านี้ค่อนข้างได้รับผลดีนะคะ สำหรับดาวเรื่องการงานนะคะแล้วก็เรื่องของสุภะนะและวินาศนะเป็นดาวที่เดินเป็นหลักปีนะคะดังนั้นนะเมื่อดาวการงานของชาวเมษนะคะเป็นลักษณะนี้ก็ยังคงเป็นลักษณะนี้นะยาวนานไปจนกว่าดาวเสาร์นะคะจะมีการขยับนะหรือว่าดาวพฤหัสนะคะจะมีการย้ายนะดังนั้นในปีหน้านะคะถือว่าก็จะเป็นอีกปีหนึ่งนะที่เป็นจุดเปลี่ยนทางการงานของชาวเมษนะคะที่ดีขึ้นนะก้าวหน้าขึ้นใครที่ประสบปัญหาในเรื่องของความมั่นคงทางการงานนะคะปีหน้าฟ้าใหม่นะเมื่อดาวพฤหัสย้ายมาเป็นราชาโชคทับลัคนานะคะจะมีโชคลาภทางการงานเกิดขึ้นนะพลิกฟื้นทางการงานดีขึ้นนะคะแล้วก็ใครที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเกี่ยวกับงานหรือความรับผิดชอบของเราตอนนี้อยู่นะถือว่าปีหน้าก็มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะดีกว่าเดิมนะสำหรับชาวเมษนะคะสำหรับในส่วนของการเงินนะดาวการเงินเดือนนี้นะคะ ไปอยู่ในเรือนของพี่น้องเพื่อนฝูงแวดวงนะแล้วก็ดาวพี่น้องเพื่อนฝูงแวดวงมาเล็งเรือนการงานดังนั้นถือว่ามีโชคลาภจากการทำงานเป็นทีมการรวมกลุ่มการร่วมหุ้นการพูดคุยชักชวนต่างๆนะอาจจะมีเรื่องของโชคลาภจากการลงทุนได้ด้วยนะคะเรื่องของดาวปุตตะเป็นราชาโชคอยู่ในภพสหัชชะเช่นกันนะคะปุตตะเป็นตัวแทนเรื่องเสี่ยงโชคลงทุนเก็งกำไรแบบระยะสั้นนะคะเรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะเรื่องของคนอายุน้อยนะการงานการค้าขายที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มเยาวชนกลุ่มเป้าหมายเป็นเด็กนะคะอ่าวัยรุ่นเนี่ยลักษณะเนี้ยนะค่อนข้างที่จะนำมาซึ่งเรื่องการเงินการทองค่อนข้างดีนะคะการงานใดๆนะช่วงนี้นะเกี่ยวข้องกับคนรุ่นน้องบ้างนะคะอ่าเรื่องบุตรหลานบริวารเราบ้างนะถือว่าค่อนข้างดีนะคะแล้วก็มาเป็นราชาโชคนะคะ มีโชคลาภแบบไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเองนะมีแบบปุบปับฉับพลันมีแบบเรื่องของลาภลอยนะคะมีเรื่องของโชคลาภจากเด็กทารกก็ได้นะลูกเด็กเล็กแดงนะคะรวมไปถึงบางคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขยายพันธุ์เพาะพันธุ์สัตว์เลี้ยงสัตว์นะคะเดือนนี้นะคะมีราชาโชคมาจากสิ่งดังกล่าวที่บอกนะคะนอกจากนี้นะคะดาวพระเกตุกระตุ้นภพลาภผลนะคะมีโชคมีลาภนะจากเรื่องของศาสนาเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเรื่องของการบูชาทำบุญส่งผลรวดเร็วนะการบนบานศาลกล่าวได้ผลค่อนข้างง่ายนะคะหากติดขัดปัญหาเรื่องการงานการเงินนะไปขอพรนะคะทำบุญนะคะถือว่าจะส่งเสริมอย่างรวดเร็วนะในช่วงที่ดาวพระเกตุอยู่ในภพลาภผลนะคะณช่วงเวลานี้นะคะดาวลาภผลดาวราหูของเรานะก็เรียกว่ามาทับลัคนาชาวเมษนะคะร่วมกับดาวประจำตัวคือดาวอังคารเป็นคู่ธาตุลมนะคะส่งผลดีนะในเรื่องโชคลาภแน่นอนนะเพราะมันเป็นคู่ธาตุส่งเสริมกันนะคะโชคลาภจากเดินทางโชคลาภจากการเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะโชคลาภจากเรื่องความเป็นความตายนะคะเรื่องของหยูกยาเรื่องของการรักษาโรคต่างๆนะณช่วงนี้นะคะส่งผลดีกับการงานเดินทางบ่อยนะงานที่แบบว่าไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะรวมทั้งงานที่ใช้เรื่องเกี่ยวกับการพูดจาการประสานงานนะการติดต่อต่างๆนะคะที่ใช้คำพูดใช้ลมนะค่อนข้างดีนะคะสำหรับดาวราหูนะคะเป็นดาวลาภผลนะมาทับลัคนาชาวเมษนะคะเป็นเวลาสิบแปดเดือนนะดังนั้นถือว่าราหูค่อนข้างมีอิทธิพลกับชาวเมษนะช่วงนี้นะคะบันดาลโชคบันดาลลาภนะคะเรื่องของการทำบุญนะก็ต้องเสริมดวงในส่วนที่เกี่ยวข้องกับพระราหูนะคะความรวยนะคะอิสระทางการเงินนะเกิดขึ้นจากเรื่องของการทำทานนะคะการทำทานก็คือแบ่งปันแจกจ่ายนะในตามทรัพย์กำลังที่เรามีนะคะ ก่อนจะเข้าสู่นะคะการอัปเดตเรื่องสุขภาพเรื่องสิ่งที่ต้องระวังรวมถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มีสิทธิพิเศษนะคะมอบให้ชาวเมษสายบุญนะคะจากผู้สนับสนุนรายการของเรา สิทธิพิเศษนะคะสำหรับคนที่เข้าฟังคลิปนี้นะคะรวมทั้ง เอฟ ซี ช่อง hora59 ของหมอแอนนะคะผู้สนับสนุนของเรานะคะเป็นผ้าดิบบริจาคบุญพารวยนะคะซึ่งสามารถที่จะสั่งซื้อนะได้ทาง ไลน์ แอดบุญนะคะห้าเก้านะแอดแล้วก็ B O O N ห้าเก้านะคะอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะคะสามารถที่จะได้ราคาพิเศษนะสำหรับผู้ที่แอดไลน์เข้าไปแล้วก็บอกว่ารับชมจากช่อง hora59 นะคะจากราคาปกติห้าสิบเก้าก็เหลือห้าสิบห้าไปเลยนะคะ เป็นการทำบุญนะแบบที่สามารถส่งไปทางไปรษณีย์นะให้กับมูลนิธิก็ได้นะคะ ได้บุญทันใจรวดเร็วนะแล้วก็ร่ำรวยเร็วด้วยเพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาใช้กันเป็นประจำนะเป็นเรียกวัสดุสิ้นเปลืองสำหรับเรื่องของการห่อร่างของผู้เสียชีวิตนะคะซึ่งบุญนี้นะได้อย่างรวดเร็วได้ใช้จริงนะไม่มีดราม่าใดๆเพราะว่าคุณสามารถที่จะสั่งแล้วก็ไปเขียนชื่อนะคะแล้วก็จะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับคนที่เป็นอุปสรรคขัดขวางนะคะสำหรับในชีวิตก็ได้นะคะสามารถทำเผื่อคนในครอบครัวนะหรือจะรวบรวมซื้อหรือว่าจะซื้อคนเดียวเดี่ยวๆก็เอาที่สะดวกได้เลยนะคะและท่านที่รับฟังจากต่างประเทศนะคะทางไกลนะถ้าอยากทำบุญนะคะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สะดวกนะคะแอดไลน์ไปได้เลยนะคะ เข้าสู่เรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพของชาวเมษนะคะ ในช่วงจังหวะปีนี้นะคะ ดาวพฤหัสตกวินาศนะ ส่วนหนึ่งนะคะ ชาวเมษนะที่ไม่เคยตรวจร่างกายแบบละเอียดนะคะ หรือว่ามีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยนะ คุณก็ต้องดูแลเอาใจใส่ตัวเองเป็นพิเศษนะคะ คุณอาจจะต้องเพิ่มเรื่องของการดูแลสุขภาพมากขึ้นนะ ในเรื่องการดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นออกกำลังนะ เรื่องของการดูแลในส่วนของโรคที่มันใช้เวลาสะสมอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไขมันในเลือดนะ ความดันต่างๆนะคะ รวมทั้งระดับต่างๆในร่างกาย บางคนเป็นเรื่องระดับน้ำตาล ระดับความดัน ระดับของเหลวฮอร์โมนลักษณะนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะที่ดาวพฤหัสไปอยู่ภพวินาศนะคะ โรคที่ซ่อนเร้น โรคที่จะต้องเขาเรียกว่าตรวจลึกลับซับซ้อนถึงจะเจอนะ ดังนั้นชาวเมษก็ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้นะคะ สำหรับเรื่องของเดือนนี้นะคะ เนื่องด้วยดาวตัวเราเป็นเกษตรนะ มรณะเป็นเกษตรก็คือเรื่องของมรณะก็แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บได้เหมือนกัน ดังนั้นถือว่าใครที่มีโรคประจำตัวก็ดูแลตัวเองดีหน่อยนะคะ เรื่องของการกินอยู่กินยาให้ตรงตามเวลานะ หากจะเดินทางนะคะ อย่าลืมพกพาเรื่องของยาเรื่องของอะไรที่ฉุกเฉินของเราไปด้วยนะคะ รวมถึงสิ่งที่ต้องระวังนะ อาจไม่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็คือเรื่องของความใจร้อนนะ เรื่องของอารมณ์ต่างๆนะ มีแนวโน้มแตกหักได้ง่ายนะ มีเรื่องของการอยากแตกหักนะคะ มีเรื่องของการพร้อมบวกอยู่ตลอดเวลานะ ดังนั้นถือว่าเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะคะ อารมณ์ที่ร้อนนะ หรือว่าความที่แบบหุนหันพลันแล่นนะ บางครั้งก็ส่งความเสียหายกับเรื่องทางการงานได้ด้วยนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะ ในภาพกว้างดาวราหูทับลัคนานะคะ ก็เล็งมาที่เรือนคู่ครองโดยอัตโนมัตินะคะ ชาวเมษอาจมีเรื่องของอ่าความรักที่ลึกลับซับซ้อนนะ เรื่องของความรักที่เริ่มจะเป็นปัญหาไม่ว่าเป็นปัญหารักสามเศร้ามือที่สามนะคะ ความรักที่อยู่ห่างไกล ความรักที่ไม่ลงตัวนะ หรือว่าเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นก็ได้ เรียกว่าก็มีเนื้อหาเกี่ยวพันกับเรื่องคู่ครองได้นะคะ ณ ช่วงเวลาที่ราหูทับลัคนานะ หนึ่งปีครึ่งนะคะ ดังนั้นใครที่มีปัญหาประเด็นเรื่องความรักก็ถือว่าเป็นปีที่ทดสอบนะ สำหรับคู่ครองของเราถ้าเป็นคู่แท้อย่างไรเสียนะคะ ก็เป็นคู่ของเรานะคะสำหรับคนที่โสดนะ หรือเพิ่งที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ก็ต้องดูกันนานๆนะ ดูให้ลึกนะคะ ดูให้แน่ใจแน่นอนนะคะ เพราะว่าราหูก็เหนี่ยวนำเรื่องของคนที่เขาเรียกว่ามีมีเบื้องหลังอะนะ หรือว่ามีความไม่จริงใจนะ คำนึงถึงผลประโยชน์มากกว่าเรื่องของความจริงใจก็มีมาด้วยเหมือนกัน ดังนั้นนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์คนนะคะ ก็คือดีที่สุดปลอดภัยที่สุดนะคะ เนื้อหาสำหรับดวงในครึ่งแรกกรกฎาคมประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะ ทุกๆการสนับสนุนเลยนะคะ จากชาวเมษทุกท่านนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ